ครับ
เรียกร้องมันไปตั้งแต่กทมจนถึงอีสานตอนเหนือตอนใต้ไปโรด พบกับฟอร์ดจักรยานสีแดงปรบมือดังๆเลยครับ พลังอันบริสุทธิ์ครับ หยาดเหงื่อแรงงานเสียไปไม่กลัว ขอได้มาเพื่อประชาธิปไตยเชิญครับมีอะไรในใจเชิญ
Test. Test. ขออนุญาตนะครับครับ
เอาละเตรียมชก ขี่จักรยานมาไงขาวจั่วเลย
คือถ้าหากว่า สักวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่กรุงเทพก็จะเห็นที่ราชประสงค์นะฮะเรามีขบวนปั่นจักรยาน นำโดย ท่านบก.ลายจุดนะฮะคุณสมบัติบุญงามอนงค์แล้วก็ กลุ่มวันอาทิตย์สีแดง นะฮะแล้วก็กลุ่มนักปั่นสองขาเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิวีรชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย ไปร่วมด้วย นะฮะก็จะมีทีมปั่นอยู่มีรถจักรยานหลายร้อยคันมีรถมอเตอร์ไซค์มีรถกระบะมีรถเก๋งนะฮะเคลื่อนขบวนจากราชประสงค์เนี่ยเวลาประมาณบ่ายสามโมง นะเคลื่อนเป็นขบวนแถวยาวเหยียดเลยนะฮะแล้วก็ผ่านจุดไหนนะฮะพวกเราก็จะบีบแตรปีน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 เหมือนเช่นการให้กำลังใจที่พวกเราเคยทำมาแล้วเมื่อประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะที่พวกเรายกพลไปที่ราชประสงค์นะฮะเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นสี่โมงเนี่ยเราก็ไปวางดอกไม้ที่หน้าเรือนจำคลองเปรมเพื่อที่จะให้แกนนำ ของเราเนี่ยนะฮะได้ทราบว่าเราจะปั่นจักรยานเพื่อ เพื่ออะไรเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะเล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่า เรา วางดอกไม้สีแดงนะฮะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็มีคนแสดงไปวางด้วยกับเราเนี่ยหลายอยากจะใช้คำว่าพันคนนะฮะเพื่ออะไรเพื่อที่จะ เรียกร้องนะฮะ เรียกร้อง สิ่งที่เราทำนะฮะเรา ปั่นจักรยานจากราชประสงค์ ไปหนองคาย ผ่านทั้งหมดสิบแปดจังหวัด รวมระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโล วันนี้เป็นวันที่ห้าที่เรามาถึงที่มวกเหล็กนะฮะแล้วก็เมื่อวานเราก็ปั่นมาประมาณหนึ่งร้อยกิโลแล้วก็วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เราจะออกจากที่นี่ไปถึงลำตะคองนะฮะก็คิดว่าคงจะใช้ระยะทางอีกหลายสิบกิโลทีเดียว โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการเพื่อมนุษยธรรม นะฮะเพื่อที่จะ ไปพบปะพี่น้องเสื้อแดงที่ภาคอีสาน ถามว่าไปพบปะทำไม ถ้าหากว่าพวกเราจำได้ หลังเวทีแตกตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาคมคนเสื้อแดงของเราค่อยๆ กลับมาทำกิจกรรมค่อยๆมีคอนเสิร์ตมีเวทีปราศัยมีอะไรต่างๆแต่ว่านั่นยังจำกัดอยู่เพียงแค่ในกรุงเทพ ในปริมณฑลในจังหวัดใกล้เคียงมีกิจกรรม ปั่นจักรยาน ผูกผ้าแดงวางดอกไม้หรืออะไรต่างๆแต่สิ่งที่มีคำถามอยู่ในใจของผมอยู่ตลอดเวลาก็คือว่า แล้วพี่น้องเสื้อแดงของเราที่อีสานล่ะ เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะคิดยังไง เขาอยากจะ เห็นพวกเราไปเยี่ยมเขาไหม เขารักพวกเราไหมเขารอพวกเราอยู่ไหม พวกเราจึงได้คุยกันแล้วก็ตกลงกันหารือกันสรุปว่าพวกเราจะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่อีสานเพื่อให้กำลังใจเขา เพื่อทำให้พี่น้องเสื้อแดงที่อีสานได้รู้ว่าคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันและเรากำลังจะกลับไปหาเขาครับ พี่น้องเสื้อแดงหลายท่านในที่นี้คงจะทราบรายละเอียดของโครงการบ้างแล้วนะฮะแต่ว่าผมอยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าโครงการนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่ออะไรและมีวัตถุประสงค์อะไร วัตถุประสงค์ของเราที่จะปั่นจักรยานตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ย นะฮะ เรามีข้อเรียกร้องสามข้อ นะฮะไปถึงรัฐบาล นะฮะข้อแรกก็ก็คือว่าเราเรียกร้องรัฐบาลให้ปล่อยตัวแกนนำของเราออกมา ข้อเรียกร้องของเราข้อที่สองก็คือว่าเราเรียกร้องให้ประเทศนี้มี มีมาตรฐานทางกฎหมายมาตรฐานเดียว และข้อเรียกร้องของเราข้อที่สามก็คือว่าเราต้องการให้นานาชาติเนี่ย หันมาใส่ใจถึงปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเมืองไทยที่เกิดขึ้นตั้งแต่รัฐประหาร สิบเก้า กันยาปี สี่เก้า นั่นคือข้อเรียกร้องของเรา นะฮะ หลายคนถามผมว่าแล้วมันเหนื่อยไหม กับการที่อยู่ดีๆไม่ว่าดี ลุกขึ้นมาชวนพี่ๆน้องๆนะฮะ พี่ๆน้องๆที่เขามีหน้าที่การงาน มีอาชีพมีครอบครัวที่ต้องดูแลอยู่แล้วถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย นะฮะผมก็เหนื่อยพี่น้องทุกคนในนี้ที่มาร่วมกับเราอีกสิบกว่าคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะก็เหนื่อย นะฮะทุกคนทิ้งภาระหน้าที่การงานทั้งนั้น ทุกคนมีครอบครัวที่ต้องดูแลนะฮะทุกคนมีหน้าที่การงานทั้งนั้นบางคนเป็นนักธุรกิจ บางคนเป็นอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยบางคนเป็นข้าราชการอดีตทหารเกษียณก็มีนะฮะพวกเราทำเพื่ออะไร พวกเราทำเพื่อ พวกเราทำเพื่ออะไร เราต้องการที่จะตามหาประชาธิปไตยเหมือนกับคำที่ท่านนายกทักษิณเคยบอกไว้ว่าจะตามหาประชาธิปไตยจนเจอ ไม่ว่าจะต้องตามถึงบนนรกในนรกหรือบนสวรรค์ก็ตามเราจะทำจะตามจนเจอนั่นคือจุดหมายของเรา นะครับ ผม จะขออนุญาตเชิญ ร้อยตรีธนสิทธิ์พิพุทธซึ่งท่านเป็นหัวหน้าทีมปั่นสองขาเพื่อประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็ในทีมนี้เนี่ยก็จะมีคุณแป๊ะคนบางสนานเนี่ยนะฮะ ซึ่งคืนนี้ก็จะมาพบกับพวกเราแล้วก็จะมาร่วมปั่นกับพวกเราตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะจะขอเชิญขึ้นมาแล้วก็ได้กล่าวแนะนำตัวแล้วก็แนะนำสมาชิกทีมปั่นทุกท่านด้วยขอบพระคุณครับ
เอ่อสวัสดีครับพี่น้องชาวแก่งคอยสระบุรีทุกท่าน ผมพูดไม่เก่งก็อย่างนั้นจะขอพูดสั้นๆเพียงนิดหน่อยนะครับ ผมเรืออากาศตรีธนสิทธิ์พิพุทธอดีตนายทหารอากาศ เสร็จแล้วได้ลาออกครับเป็นทหารอยู่สิบปีได้ลาออกไปเป็นวิศวกรอยู่ฝ่ายช่างการบินไทย ครับ ก็มาร่วมขี่จักรยานกับคุณฟอร์ดเนื่องจากเห็นนโยบายเขาชอบใจ ชอบใจก็มาร่วมงานกันแต่ที่สิ่งที่มาสี่วันเนี่ยก็ขี่มาเรื่อยๆสนับสนุนกันแต่เมื่อมาเห็นบอร์ดอยู่ข้างหลังเห็นทหารยิงประชาชนเนี่ยผมอยากจะร้องไห้ ผมบอกตรงว่าเมื่อเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนผมเป็นนายทหารเนี่ยสิ่งที่รุ่นพี่ๆสอนมาอยู่เสมอ ก็คือเมื่อโกรธเมื่อโมโหอย่าให้นึกถึงปืนแต่ให้นับหนึ่งถึงสิบ แต่ว่าผมไปดูบอร์ดผมเห็นทหารรุ่นนี้เห็นหน้าชัดๆเลยว่ามันยิงคนใช้ปืนยิงคนยิงประชาชน ยิงผู้หญิงยิงคนที่ไม่มีทางสู้ ผมว่าไอ้ทหารพวกนี้มันเป็นทหารที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี ผมยืนยันเลยนะครับผมไม่ไม่ทราบว่ามีสชมีใครอยู่ที่เปล่าแต่ผมยืนยันว่าผมเป็นนายทหารคนหนึ่งที่ด่าทหารที่อยู่ในนั้นว่ามันไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีและผมจะตามหามันไม่ว่าจะในนรกหรือในสวรรค์และจะรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนสั่งให้มันยิงคนที่ไม่มีทางสู้ ตายเป็นตายแล้วผมก็ยอมตายในหน้าที่ตายข้างถนนยอมตายขณะที่ขี่จักรยาน ดีกว่าพวกมันที่มายิงคนอื่น ขอขอบคุณแค่นี้ครับ เชิญครับนี่ก็นายทหารอีกคนหนึ่งแตงโมลูกเล็กๆ
สวัสดีครับกระผมร้อยเอกพิสิทธิ์พิพุทธ นายทหารผ่านศึกนอกประจำการครับ ขอบคุณครับ พี่น้องเสื้อแดงชาวสระบุรีครับ ผมนะครับแต่เดิมนะครับก็ยังไม่ทราบว่าแดงเหลืองเป็นแบบไหนอย่างไร แต่เมื่อเข้าไปสัมผัสแล้วนะครับเราก็รู้ได้ว่าอันไหนคือสิ่งที่ใช่อันไหนคือสิ่งที่ถูก อันไหนคือสิ่งที่เราถูกรังแกนะครับ ผมเลยทนไม่ได้ เลยต้องลงมาช่วยกันถึงแม้ว่าจะช่วยไม่ได้มากก็ช่วยได้เพียงเล็กน้อยนะครับโดยกระจายข่าวสารนะครับไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเราแล้วบอกพี่น้องเราว่า จริงๆมันเป็นแบบไหนอย่างไร จึงเข้าร่วมในโครงการสองขาเพื่อประชาธิปไตยปั่นไปทุกที่ นะครับ ปั่นไปได้ก็ปั่น ปั่นไปไม่ได้ก็จูงไปแต่ต้องไปให้ถึงที่หมายปลายทางขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ผม อดีต ทหารสิบเอกฉลาดสงกสุข เป็นทหารสิบกว่าปีและโอนมาอยู่กรมที่ดิน ยี่สิบกว่าปี ทำงานเดินสำรวจ ออกโฉนดที่ดินทั่วประเทศไทย สำนักงานที่ดินก็ อยู่ เดินสำรวจออกโฉนดทางปากใต้ก็อยู่ ไปทั่วหมด เจอรัฐบาลทุกรัฐบาลก็ทำงานแต่มาเจอรัฐบาลทักษิณถูกใจ ถูกใจมากเพราะอะไรเพราะประชาชนเป็นนายนะ อยู่ที่ไหนผมทำงานอยู่ที่ไหนอยู่ได้ไม่นานย้ายอยู่เรื่อย เพราะ โครงการประชาชนเป็นเจ้านาย นะ ก็เลยต้องออกโฉนดทั่วไปแหละ ไอ้ที่มีปัญหาอยู่เนี่ย ผมไม่ได้ไปอยู่หรอกถ้าอยู่ออกไปได้แน่ แล้วผมก็เลยสุดท้ายก็เลยต้องกลับไปบ้าน นะ ขอไปอยู่อำเภอที่ดินอำเภอก็เลยไปปลดเกษียณที่ดินอำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้อายุหกสิบสาม พอมาได้เจอ มาได้เจอโครงการ ถนนสีแดงเพื่อย้อนหลังยุคที่พวกเรา ได้สูญเสียชีวิตอะไรก็เลยชื่นใจเลยตั้งใจจะถีบให้ถึง หนองคายและก็จะมีโปรเจกต์ที่จะข้ามไปฝั่งลาวอีกครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมผมคนอีสานครับ จังหวัดอุดรธานีผมนายอำพรสาครพันธ์จากจังหวัดอุดรธานี ทำงานอยู่ ที่ อุดรก็เลยได้มาต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยนี้ ผมต้องการสิ่งที่ถูกต้องครับสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมไม่เอา ผมจะปั่นจักรยานตั้งแต่อุดรมากรุงเทพแล้วผมจะปั่นกลับไปที่หนองคายอีกทีครับผม ผมอายุน้อยๆหกสิบหกปีครับ สภาประชาธิปไตยเพื่อประชาธิปไตยแห่งประเทศไทยรุ่นสองคือผมนายอัมพรสาครพันธ์ครับ ขอบคุณครับ เอาเอาเพลงดึกราชูดีกว่านะครับ ราชูนะครับราชูนะ ราชู
ผมขอเป็นสกาได้ไหม
ดึกดื่นดาวเดือนเลื่อนลอยลับลาลงต่ำ หมอกคอยย้อยช่ำห่ำผมลมผิวสยิวใจ กินพยอมหอมเย็นคอยกล่อมไป กินแก้